ตามหลักแล้วก็สิมีเบิ่งธรรมาสน์พี่น้อง เบิ่งธรรมาสน์ นี่พี่น้อง เอาของห้อยนี่ นี่ครับ นี่ห้อย นี่พี่น้อง แบบนี้พี่น้องนี่ บุญผะเหวดพี่น้องนี่ ต้องมีของห้อย ของทำบุญทำทานนี่ ห้อยไว้พี่น้องไอ้นี่ นี่แบงค์ 20 ก็มีครับนี่ ขนม ขนมของอยู่ของกินพี่น้องครับนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งโอ่งน้ำพี่น้องนะครับ โอ่งน้ำที่มีโอ่งอยู่ทั้งหมด ตามหลักเราต้องมีสี่โอ่งด้วยพี่น้องนี่นะครับ โอ่งน้ำเฮ็ดน้ำมนต์นะครับ นี่เป็นภาพนะ เป็นภาพนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่น มีทั้งหมด 13 กัณฑ์นะพี่น้องครับนี่ 13 กัณฑ์นะครับ ก็คือต้องเทศน์ตั้งแต่ตอนเช้ามืดพุ้นล่ะพี่น้อง จั่งค่อยครบ 13 กัณฑ์หรือจั่งใดครับพี่น้องครับนี่ นี่ ทั้งหมด 13 กัณฑ์ นี่พี่น้องนะ บุญพี่น้องเนี่ย นี่แหละพี่น้องเอา โอ้ ผักหวานมา ผักหวานนี่ครับนี่ แกงผักหวาน โอ้ ผักหวานครับ ครับ แกงผักหวาน กินข้าวต้มนะครับนี่ ผักหวาน นี่พี่น้องของเอามาทำบุญพี่น้องนี่ เอามากองที่แหละครับนี่ นี่พี่น้องของมาทำบุญพี่น้องนี่เอานี่ นี่โอ่งน้ำต้องมีทั้งหมดสี่โอ่งพี่น้องนะครับ สมมตินี่ สมมติว่าเนี่ยพี่น้องต้องมีโอ่งน้ำทั้งหมดสี่โอ่งเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยถูกต้องแล้วพี่น้องนี่ต้องเอากุ้งหอยปูปลาเอานะครับนี่พี่น้องนี่บ่ครับนี่กุ้งหอยปูปลาสมมติเอามาปล่อยลงในโอ่งนี่แหละพี่น้องนี่ ให้มีความอุดมสมบูรณ์นี่ ดอกมีบัวพี่น้องเอ้ย บัวนำนะครับนี่ต้องมีทั้งหมดสี่โอ่งถูกต้องแล้วพี่น้องนี่ สี่โอ่งแล้วก็เป็นนะครับ สามโอ่งก็จะเป็นเอานะครับ เอาพวกจอกแหนมาลอย เอาหอย เอากุ้งหอยปูปลามาใส่ลงไปในโอ่งเนี่ยพี่น้องนี่ อันนี้จะเป็นโอ่งน้ำมนต์พี่น้องนี่ โอ่งน้ำมนต์เฮ็ดพิธีเสร็จแล้วก็สิทำการรด นี่ธรรมาสน์เก่าพี่น้องนี่ ธรรมาสน์เก่าโบราณนี่นะครับ อันนี้นะครับ นี่เพิ่นพ่อมาแม่คูณเหล่าจันทร์พร้อมลูกหลานซ่อมแซมปี 2527 อุทิศ